สวัสดีครับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะ มาสอบถามนะครับหากว่าช่องครู ไอ ที Channel เนี่ยนะครับ จะเปิดเป็นกลุ่ม VIP เฉพาะสมาชิกนะครับท่านมีความคิดเห็นว่าอย่างไรนะครับสมควรเปิดหรือไม่เปิดนะครับก็เลยอยากจะขอสอบถามความคิดเห็นนะครับกับเพื่อนสมาชิกที่รับชมอยู่นิดนึงนะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าหาก สมัครนะครับ สมาชิก VIP ช่องครู ไอ ที Channel เนี่ยนะครับเป็นซึ่งจะเปิดเป็นในรูปแบบของแฟนเพจเนี่ยนะครับสิ่งที่สมาชิก VIP นะครับกลุ่มเฉพาะของเราจะได้รับเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ ลำดับที่หนึ่งนะครับก็จะได้รับชมคลิปพิเศษนะครับเฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับถ้าไม่ใช่สมาชิกก็คลิปนี้จะไม่ถูกเป็นสาธารณะนะครับ ต่อมานะครับก็จะได้รับแจกแบบฟอร์มของการประเมินต่างๆนะครับเท่าที่ มีอยู่ในตลาดที่ต้องการทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ รับแจกนะครับสคริปต์เด็ดๆนะครับซึ่งบางที่ไม่มีนะครับซึ่งเป็นสคริปต์ที่นำไปใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็รับแจกปกต่างๆสวยๆนะครับเยอะแยะเลยนะครับที่ มีสำหรับที่จะให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับ แล้วก็รับแจกป้ายไวนิลนะครับงานพิธีงานมงคลต่างๆนะครับที่พอมีแจกได้นะครับ แล้วก็ จะพาทำแบบฟอร์มต่างๆนะครับยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นแบบฟอร์มที่จะพาสมาชิกทำนะครับก็อย่างเช่น สุดยอดแบบ เยี่ยมบ้านออนไลน์นะครับสำหรับนักเรียนนะครับเป็นยังไงนะครับเรามาดูกันนะครับ สุดยอดแบบนะครับก็จะได้ตั้งแต่เนี่ยนะครับ ตั้งแต่ปกหน้านะครับมี บันทึกข้อความมีคำนำมีทุกอย่างนะครับมีแบบนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับตามที่เห็นในตัวอย่างเนี่ยนะครบทุกอย่างตั้งแต่หน้าปกหน้าจนถึงปกหลังเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือทุก ทุกไฟล์เนี่ยนะครับทุกฟอร์มเนี่ยแปลผลอัตโนมัตินะครับ ต่อมานะครับอ่าอย่างเช่นสุดยอดแบบประเมิน sdq ออนไลน์นี่นะครับตัวนี้สุดยอดมากนะครับนี่เป็นยังไงนะครับ อ่าเรามาดูนะครับ สุดยอดแบบประเมิน sdq นะครับเนี่ยก็มีตั้งแต่ปกหน้ามีแบบนะครับบันทึกข้อความมีทุกอย่างเลยนะครับรายละเอียดที่เกี่ยวข้องนะครับได้ครบทั้งสามด้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้าน ครูประเมินนักเรียนนะครับผู้ปกครองประเมินนักเรียนหรือนักเรียนประเมินตนเองนะครับแล้วก็จะมีแบบสรุปรายคนรายชั้นให้พร้อมเรียบร้อยนะครับครบทุกอย่างแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูอย่างที่สามครับสุดยอดแบบประเมิน อี คิว นะครับ แบบประเมิน อี คิว เป็นอย่างไรนะครับมาดูนะครับแบบประเมิน อี คิว ก็จะเหมือนกันนะครับก็จะมีตั้งแต่ปกหน้านะครับยันปกหลังมี แบบประเมินนักเรียนนะครับเป็นระดับนะครับครบทุกอย่างเหมือนกันตั้งแต่ปกหน้าจนถึงปกหลังแล้วก็ที่สำคัญก็จะเหมือนกันนะครับคือแปลผลให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูอีกนะครับ สุดยอดแบบประเมินพฤติกรรมนักเรียนอย่างพวกนี้นะครับก็จะพาทำนะครับเป็นยังไงครับสุดยอดแบบประเมินพฤติกรรมนะครับก็ จะมีแบบประเมินสำหรับนักเรียนให้แบบนี้นะครับ ก็แปลผลอัตโนมัติเหมือนกันนะครับต่อมานะครับ ก็จะพาทำนะครับสุดยอดแบบวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคลนะครับ ดูตัวอย่างกันนะครับ สุดยอดแบบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ตั้งแต่มีตั้งแต่ปกหน้ามีเหมือนกันหมดนะครับบันทึกข้อความมาจนถึง นะครับจนถึงปกหลังเหมือนกันก็ครบทุกอย่างแปลผลอัตโนมัติเช่นกันนะครับสรุปให้เป็นรายชั้นเรียนเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับ ก็ยังจะมีแบบสุดยอดแบบประเมินอื่นๆอีกนะครับที่ไม่ได้นำมากล่าวในที่นี้นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่สมาชิก VIP ครูไอทีแฟนเพจจะได้รับนะครับ อ่าครับสำหรับสมาชิกนะครับถ้าเปิดเนี่ยก็จะเป็นสมาชิกแบบ VIP ตลอดชีพเลยนะครับอ่าเพียงนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ อ่าท่านใดนะครับคิดว่าเห็นเป็นอย่างไรนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ยังไงนะครับก็อยากจะรบกวนนะครับให้กรอกแบบสำรวจใต้คลิปเนี่ยนะครับผมจะแปะไว้ใต้คลิปเนี่ยสำรวจให้ด้วยนะครับว่ามันพอเป็นไปได้ไหมนะครับถ้า เพื่อนๆให้ความให้การสนับสนุนนะครับก็จะเปิดนะครับแต่ถ้ามีสมาชิกไม่พอเปิดผมก็จะ ยังไม่เปิดนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ความคิดเห็นของเพื่อนสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการกรอกแบบสำรวจนะครับ ซึ่งมีผลต่อการตัดสินใจเป็นอย่างยิ่งนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ